สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเปลี่ยนโฉมประเทศไทยค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูการพัฒนาที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังคม วัฒนธรรม ชุมชน การศึกษา สิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจค่ะ วันนี้ค่ะทางรายการนะคะ อยากจะพาคุณผู้ชมนะคะ มารู้จักกับงานวิจัยที่ควบคู่ไปกับการบริการทางวิชาการ และผสมผสานกับภูมิปัญญาท้องถิ่นด้วยนะคะ ในการที่สร้างความเข้าใจการตระหนักรู้เกี่ยวกับการรับมือภัยพิบัติของชุมชนค่ะ ถือว่าน่าสนใจมากนะคะ เพราะว่าจะเป็นการกระตุ้นนะคะ ให้ชาวชุมชนนะคะ ได้เรียนรู้ถึงบริบทของบ้านตัวเองนะคะ ของที่อยู่ของตัวเองนะคะ รวมไปถึงการรับมือนะคะ ว่าหากจะเกิดภัยพิบัติจะต้องเตรียมตัวอย่างไรนะคะ นี่จะเป็นความเข้มแข็งที่เกิดขึ้นนะคะ ภายในชุมชนค่ะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะเป็นงานวิจัยนะคะ รวมถึงเป็นผลงานบริการวิชาการนะคะ จากทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ ได้ทำงานบริการร่วมกันนะคะ กับทางเทศบาลเมืองมหาสารคามด้วยค่ะ วันนี้ทางรายการค่ะได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะคะ มาร่วมพูดคุยกันค่ะ ท่านแรกค่ะ ท่านดรทายุกรพระบำรุงค่ะ ผู้อำนวยการหน่วยปฏิบัติการวิจัยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การบรรเทาและการปรับตัวคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม และอีกท่านค่ะ ท่านภาคินติรพงษ์ไพบูลย์ค่ะ ท่านนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ดีครับ ดีครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าน่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะว่าพูดถึงเรื่องของภัยพิบัติเกิดขึ้นทุกที่อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่เท่าที่ผ่านมาที่เราเกิดความเสียหายอะไรต่างๆ เหล่านี้บางครั้งมันเกิดจากการที่เราตั้งตัวไม่ทัน
อ๋อไม่ทันใช่
แต่ว่าทั้งนี้ค่ะในงานวิจัยในส่วนนี้รวมกับเป็นการบริการทางวิชาการ ไปผสมผสานกับภูมิปัญญาท้องถิ่นด้วยนะคะ เลยเกิดเป็นแผนที่ทุนสังคมค่ะ เกี่ยวกับนวัตกรรมการรับมือทางภัยพิบัติ โอ้ น่าสนใจมาก ก่อนอื่นเลยค่ะ อยากให้ท่านดรทายุกรค่ะเล่าถึงที่มาหน่อยค่ะ ว่าทำไมเราถึงได้มาศึกษาในเรื่องแผนที่ทางสังคมในตรงนี้คะ
อ่า ต้อง ต้องบอกแบบนี้ครับ เราเริ่มต้นจากการที่เราได้รับการถ่ายทอดเรื่องขององค์ความรู้ทางด้านของวิชาการจากเครือข่าย เอ่อ สากลนะครับ ก็คือสำนักงานเพื่อการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติแห่งองค์การสหประชาชาตินะครับ ก็คือยู
ค่ะ
เอ็น ดี อาร์ อาร์ นั่นเอง
อืม
ซึ่งหลังจากตรงนั้นมาเนี่ยมันก็คือต้อง เอ่อ มีการขับเคลื่อนในระดับของพื้นที่ ซึ่งเราก็พยายามที่จะดูว่ามีพื้นที่ไหนบ้างที่มีความพร้อมหรือความมุ่งมั่นที่ เอ่อ อยากจะ เอ่อ ได้รับการสนับสนุนจากภาคของมหาวิทยาลัยในการที่จะ เอ่อ ขับเคลื่อนเรื่องของเมือง Resilient นะครับต่อภัยพิบัติซึ่งคำว่า
ค่ะ
Resilient เนี่ยก็คือถ้าแปลเป็นภาษาไทยจริงๆก็ไม่พยายามที่จะไม่แปลนะครับแต่ว่าก็ ก็ถ้าแปลก็จะแปลว่าความยืดหยุ่น
อืม
ยืดหยุ่นก็คือเหมือนตุ๊กตาล้มลุกเหมือนกับว่าเวลาที่มีภัยพิบัติเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราจะลุกอย่างอย่างอย่างไรให้รวดเร็วก็คือเหมือนกับลดความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นให้มันน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็ฟื้นตัวกลับมาอย่างรวดเร็วและยั่งยืนด้วยอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เริ่มต้นแล้วก็ทางเทศบาลเองเนี่ยต้องบอกว่ามีความมุ่งมั่นชัดเจนมากๆที่จะเข้าร่วมในส่วนของ เอ็ม ซี อาร์ สองพันสามสิบ ก็คือโครงการที่เราได้รับการถ่ายทอดจาก ยู เอ็น ดี อาร์ นี่แหละครับ
ค่ะ
แล้วจากนั้นก็เป็นการขับเคลื่อนต่อเนื่องมาเนาะก็เริ่มจากการทบทวนตนเองผ่าน เขาเรียกว่า scorecard หรือเครื่องมือในการตรวจสอบตัวเองว่าเรามีความ resilient มากน้อยแค่ไหนในหลักในหลักทั้งหมดสิบหลักหลักการแล้วก็
อืม ค่ะ
พอทบทวนเสร็จปุ๊บเห็นจุดที่เป็นจุดพร่องในในส่วนของ การสื่อสารของชุมชนเนาะแล้วก็ ในเรื่องของศักยภาพของชุมชนที่ต้องขับเคลื่อนต่อดังนั้นเลยเป็นจุดเริ่มต้นที่มีการ สร้าง โครงการขึ้นมาเป็นเป็นโครงการในการพัฒนาแผนที่ทุนสังคมเพื่อ
ค่ะ อืม
การบริหารจัดการภัยพิบัติในระดับชุมชนซึ่งแน่นอนว่าต้องใช้องค์ความรู้ทั้งในระดับของชุมชนเองเข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนแล้วก็องค์ความรู้ทางวิชาการซึ่งเป็นอันเป็นด้านของวิจัยเข้ามาร่วม อันนี้คือการเริ่มต้นครับซึ่งซึ่งในในส่วนนี้เองต้องต้องอีกอันหนึ่งต้องขอบคุณก็คือสำนักงานเพื่ออ่าไม่ใช่ครับ
ค่ะ
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการส่งเสริมสุขภาพซึ่งสนับสนุนในส่วนของกิจกรรมนี้เข้ามาด้วยครับ
อื มค่ะ
เป็นการทำงานหลายส่วนมากเลยครับ
เป็นการบูรณาการร่วมกัน
ใช่ครับหลายหลายหลายภาคส่วนมากๆนะครับ
นะคะ อืม แต่ว่าจุดเริ่มต้นเลยก็คือเราต้องการที่อยากจะให้เกิดความเสียหายให้น้อยที่สุดเมื่อเกิดภัยร้ายหรือว่าภัยพิบัติต่างๆกับชุมชนเนี่ยนะคะ
ใช่
ให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุดหรืออย่างที่ดีที่สุดก็คือชาวบ้านเนี่ยตื่นตัวแล้วก็พร้อมรับมือในทุกสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีเรื่องของการนำเอาเรื่องของวิชาการลงไปหาชาวบ้านนะคะ
อืม
แล้วก็รวมไปถึงที่จะต้องเอาเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่น
เข้ามาบูรณะ
มาร่วมกันด้วย โอ้โห
ใช่ครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วรายละเอียดเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ในแผนที่ทุนทางสังคมวันนี้ค่ะ
ครับผมต้องบอกแบบนี้ก่อนครับก่อนที่จะเริ่มต้นที่มามาทำในเรื่องของแผนที่ทุนสังคมเนี่ยมันเคยเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติครั้งใหญ่ของเมืองของเมืองมหาสารคามเองก็คือ
อื ม ค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่ง
อืม
ซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยมันทำให้เราเห็นบทเรียนหลายๆอย่างเนาะที่ ที่ทำให้เราต้องสร้างความพร้อมให้กับ ภาคของชุมชนในการที่จะรับมือซึ่งแน่นอนว่ากลไกเนี่ยมันมีทั้งกลไกในระดับของ
ค่ะ
ชุมชนเองในเรื่องของคณะกรรมการชุมชนคณะกรรมการอสมอะไรเงี้ยครับแล้วรวมถึงกลไกของทางเทศบาลเองดังนั้นเนี่ยข้อมูลส่วนนี้แหละจะถูกนำมาพิจารณาในเรื่องของแผนที่ทุนสังคม
ค่ะ
ก็คือเรื่องของกลไกแล้วก็สิ่งที่เป็นบริบทเดิมของเขาอย่างเช่น ในแผนที่เนี่ยมันจะต้องบอกร่องรอยเดิมของภัยพิบัติด้วยนะว่ามันเคยเกิดตรงไหนบ้าง
อ
แล้วก็
ื ม
ถ้ามีงานวิจัยต่ออีกก็คือการคาดการณ์ในอนาคตว่าตรงไหนที่จะเกิดเพิ่มเพิ่มเติมกว่าเดิม อันนี้คือเรื่องของงานวิจัยที่ต้องใส่เข้าไปในในรายละเอียดของแผนที่
ค่ะ
รวมถึงในส่วนของ
อืม
การรับมือหรือการบริหารจัดการของเขาอย่างเช่น ถ้าเป็นกรณีของเทศบาลเมืองมหาสารคามเองเนี่ย
ค่ะ
วัดและโรงเรียนจะเป็นจุดที่จะเป็นจุดพักพิง ดังนั้นเขาจะต้องรู้ว่าอยู่ตรงไหนบ้าง
อืม ค่ะ
รวมถึงในส่วนของกลุ่มเปราะบางครับ กลุ่มเปราะบางอย่างเช่นผู้สูงวัยอยู่ตรงไหนเห็นไหมว่าข่าวต่างๆเนี่ยเราเข้าช่วยกลุ่มเหล่านั้นยากมาก เพราะเราไม่มีข้อมูลที่ เข้าใจบริบทชุมชน ดังนั้นเราต้องรู้ว่าผู้สูงวัยอยู่ตรงไหน ผู้ป่วยติดเตียงอยู่ตรงไหนบ้าง
อืม
เด็กอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ซึ่งเราก็เลยอยากจะให้ชุมชนเนี่ยเข้าใจตัวเองในเรื่องเหล่านี้
ค่ะ
รวมถึงในเรื่องของการสื่อสารด้วยครับ การสื่อสารเนี่ยสำคัญมากๆเลย
อืม ค่ะ
เพราะว่าเวลาที่เกิดภัยพิบัติเนี่ยไม่รู้ว่าจะช่องทางไหนที่จะสื่อสาร บางทีเป็นไลน์หรือเปล่า ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยในท้องถิ่นก็จะมีไลน์ชุมชนตัวเอง
อืม
แล้วก็มีไลน์ของเทศบาลที่จะที่จะเป็นจุดเชื่อมต่อ ซึ่งเราต้องบูรณาการเหล่านั้นเข้ามารวมถึง การแจ้งเตือน ซึ่งก็คือเป็นผู้นำชุมชนครับ ที่จะต้องมีข้อมูลอยู่ในนั้นว่า
ค่ะ
เป็นใคร แล้วก็มีเบอร์โทรในการติดต่อเวลาที่เขาเกิดปัญหา
อื ม
แบบนี้ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นรายละเอียดโดยภาพรวมของแผนที่ทุนท้องถิ่นที่จะใส่เข้าไป รวมถึงกลไกที่เราขับเคลื่อนก็คือห้าพร้อม
อืม ค่ะ
ซึ่งซึ่งรายละเอียดเนี่ยคงได้เล่าอีกทีหนึ่งครับ
ค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของการที่ต้องมีข้อมูลต่างๆของในท้องที่ในอ่า
ใช่ของท้องถิ่นนั้นๆ ในในชุมชนนั้น
ซึ่งต้องต้องครบนะคะ เพราะว่าเมื่อเกิดเหตุขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันจะต้องมีความรวดเร็วมาก
ๆใช่
ในการที่จะเข้าให้ความช่วยเหลือต่างๆนะคะ เรื่องอย่างช่องทางการสื่อสารนี่ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะ เห็นว่าในเรื่องของการสร้างแผนที่ทุนทางสังคมเหล่านี้ค่ะ เพื่อป้องกันภัยพิบัติ เรายังมีการสร้างนวัตกรรมสื่อด้วย อันนี้คืออาจารย์มองว่าเป็นจะเป็นการสร้างความความรู้หรือว่าความเข้าใจให้กับชาวบ้านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็คือต้องต้องเล่าแบบนี้ครับ ก็คือในเรื่องของภัยพิบัติเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้เกิดในทันทีทันใด มันใช้เวลาแบบ บางที ยี่สิบ ปี สี่สิบ ปีเหมือนกรณีของเมืองมหาสารคามเอง สี่สิบ
ค่ะ
ปีเกิดขึ้นครั้งหนึ่งเนี่ยซึ่งแน่นอนว่าเราต้องสร้างความตระหนักหรือการรับรู้เนี่ยอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่ว่าพอใกล้ๆหรือ
อืม
พอมันอาจจะสายไปแล้วครับมันเป็นการแก้ปลายทาง เราก็เลยต้องทำสื่อที่ เขาเรียกอะไรสร้างความรู้ความเข้าใจอย่างต่อเนื่องเข้าไป
ค่ะ อื
ก็เลยก็เลยเป็นสาเหตุว่าเราเราพยายาม
ม
หยิบตรงนี้มาเป็นกลไกหนึ่งในการที่ทำยังไงให้ คนคนในชุมชนเนี่ยไม่ละเลยหรือ
ค่ะ
หรือไม่ตระหนักในเรื่องของสิ่งเหล่านี้
อืม
ในเรื่องของภัยพิบัติ แต่ว่าให้รู้ว่าเฮ้ยมันยังมันเคยเกิดมาแล้วนะมันเคยครั้งนั้นเนี่ยมันรุนแรงมากๆ
ค่ะ
ครั้งนี้เราควรจะต้องมีความพร้อมมากขึ้นเราต้องบริหารจัดการชุมชนตัวเองได้ดีกว่าเดิม
อืม
เออต้อง ถ้าสูญเสียตรงไหนเยอะก็ต้องสูญเสียน้อยกว่าเดิม แบบนี้ฮะคือสิ่งที่เราเราอยากให้
ค่ะ อื ม
ให้แผนที่ทุนสังคมนั้นเป็นเครื่องมือในการช่วยตรงนี้ครับ
ค่ะ แล้วในนวัตกรรมสื่อเหล่านี้ค่ะที่จะทำงานร่วมกันกับแผนที่ทุนทางสังคมอะค่ะ เห็นว่าอาจารย์ทางของตัวอาจารย์เองก็ทำงานร่วมกันกับหลายๆคณะในมหาวิทยาลัยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีคณะไหนบ้างคะที่ได้ไปบูรณาการร่วมกัน
ต้องบอกแบบนี้ครับต้องเกริ่นก่อนว่าเราเราเองเราก็ทำงานกับเครือข่ายที่เรียกว่าเครือข่ายพัฒนาความเข้มแข็งต่อภัยพิบัติไทย
ค่ะ
ซึ่งเครือข่ายเนี่ยเป็นเครือข่ายใหญ่มากเพราะว่ามีสถาบันการศึกษาเนี่ยมากกว่าสิบเจ็ดสถาบันทั้งประเทศเลยนะครับที่ทำงานในเรื่องของภัยพิบัติเหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเป็นเครือข่ายภายนอกแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะมีเครือข่ายภายในอย่างเช่นคณะวิทยาศาสตร์คณะ ศิลปกรรมศาสตร์และวัฒนธรรมศาสตร์ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการเชื่อมในเรื่องของกลไกด้านของการสื่อสาร
ค่ะ อืม
ซึ่งเราพยายามที่จะผลักดันไปในรูปของละครด้วยครับ
ค่ะอ๋อ
ละครเวทีซึ่งซึ่งเรามองว่า เอ็ม ซี อาร์ สองพันสามสิบ เนี่ยเป็นอะไรที่ยากสำหรับหรืออาจจะเป็น สิ่งใหม่ๆสำหรับท้องถิ่นเนาะเราก็ต้องหาวิธีการที่จะทำยังไงให้งานวิจัยมันง่ายกับการจับต้องครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยต้องเปลี่ยนรูปแบบการสื่อสารเป็นรูปของละครแทน
อื
แล้วก็เป็นเพลงแทนอะไรเงี้ยแล้วก็ยุคนี้ก็มี
ม
เอ ไอ เข้ามาช่วยด้วยเราก็ทำให้เราสามารถ สร้างเครื่องมือต่างๆเข้าไปช่วยชุมชนได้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 ดีมากขึ้น
อืม เพราะว่าสื่อเหล่านี้จะเข้าถึงผู้คนได้ง่ายกว่าแล้วก็จะจดจำได้ง่ายด้วยนะคะยิ่งอย่างเพลงอย่างนี้นะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
หรือว่าละครต่างๆเหล่านี้จะ เข้าใจง่ายแล้วก็จำได้ง่ายนะคะ
ใช่ครับ
โอ้ถือว่าเป็นอีกสื่อหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
นอกเหนือจากที่อาจารย์บอกค่ะว่าความร่วมมือที่เกิดขึ้นภายในมหาวิทยาลัยนะคะ ก็เกิดขึ้นอย่างเข้มแข็งมากๆนะคะ ในส่วนของภายนอกนะคะ องค์กรหนึ่งค่ะที่ทำงานร่วมกันมาโดยเรียกได้ว่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ
ต้นเลย
ก็คือทางเทศบาลเมืองมหาสารคามนะคะ ท่านนายกเทศมนตรีคะ ที่มาในการที่เรามาร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ ในการที่มาทำแผนที่ทุนทางสังคมในเรื่องภัยพิบัติตรงนี้ค่ะ มันเกิดจากจุดไหนก่อนคะท่านนายกคะ
จุด จุดสำคัญที่ทางเทศบาลเมืองมหาสารคามได้ตระหนักถึงนะครับ ก็คือเจอภัยพิบัติครั้งยิ่งใหญ่คือว่า
อ๋อ ค่ะ
หลายสิบปีมากน่าจะเกือบสี่สิบปีที่ไม่เคยเจอภัยพิบัติขนาดนี้นะครับ
อืม ค่ะ
โดยทางเทศบาลก็ได้เอาบทเรียนของการที่เกิดภัยพิบัติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คาดว่าตัวในส่วนนั้นก็คือน้ำเนี่ยที่ท่วมเนี่ยประมาณหนึ่งส่วนสาม
ค่ะ
ก็คือประมาณสิบกว่าชุมชน ก็ถือว่าได้รับการได้รับผลกระทบค่อนข้างรุนแรงครับแล้วส่วนเรื่องของแผนในเรื่องของการเตรียมแล้วก็มีเรื่องของแผนของฝ่ายป้องกันและสาธารณภัยเราอยู่แล้วแต่ในรายละเอียดลึกๆแล้ว
อืม ค่ะ
ทำให้เห็นจุดที่มีความบกพร่องหรือเป็นจุดหลายๆจุดที่เราไม่สามารถเชื่อมโยงในเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนได้ทันท่วงทีและการแจ้งเตือนในบางครั้งที่ประชาชนไม่ได้ตระหนักถึงภัยเนี่ยที่ไม่เคยเจอมานานมากหลายสิบปีทำให้เกิดความที่ทุกคนไม่มีความตื่นตระหนกแล้วก็มีการเตรียมความพร้อมพอภัยน้ำท่วมเนี่ยเข้ามาถึงในพื้นที่ทันทีก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขหรือว่าไม่สามารถที่จะช่วยเหลือได้ทันท่วงทีทำให้ทำให้ทางเทศบาลเนี่ยได้ตระหนักถึงปัญหา อย่างมากมายในส่วนนี้ที่เราได้รับทราบ พอดีในจังหวะนั้นก็ได้โชคดีทางมหาวิทยาลัยมหาสารคาม โดยท่านดรทายุกรเนี่ยได้ให้คำแนะนำแล้วก็ได้ดึงเทศบาลเมืองมหาสารคาม เข้าไปร่วมในเรื่องของการทำการประเมินตนเองผ่าน เอ็ม ซีอาร์
อืม
ก็คือ Making City Resilient ก็คือการที่ทำเมืองอย่างไรให้เป็นเมืองยืดหยุ่น
ค่ะ
โดยเป้าตัวนี้ของทาง ยู เอ็น ดี อาร์ อาร์ เนี่ยตั้งเป้าไว้ให้ปี สองพันสามสิบ ที่จะให้เมืองต่างๆ ทั่วโลกเนี่ยเข้าสู่ระบบโดยการประเมินตนเอง
อืม
จังหวะนั้นก็ได้เข้าไปที่ประเทศเกาหลีไปร่วมกับทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทางกรุงเทพมหานคร แล้วก็ทางอำเภอกันทรวิชัยนะครับ เข้าไปประเมินตนเองในการเตรียมความพร้อม ในช่วงนั้นแต้มแต้มหรือว่า scorecard ที่เราทำมาค่อนข้างต่ำนะครับ
ค่ะ
ทำให้เรารู้ทันทีเลยว่าสิ่งที่เราอยากจะยกยกระดับให้เกิดความเป็นสากลเนี่ยให้เป็น global ขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องมีการปรับแล้วก็เตรียมความพร้อมค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็เลยมีการประเมินเบื้องต้นไปได้ที่
อืม
สามสิบ กว่าเกือบ สี่สิบ หลังจากนั้นก็โชคดีทางสสส
ค่ะ
ได้ให้งบประมาณอย่างที่ท่านอาจารย์ได้นำเรียนเมื่อสักครู่ว่าได้งบประมาณมาช่วยในการขับเคลื่อนยกระดับ แต้มเรื่องของคะแนนนะครับและเรื่องของการเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆให้ดีขึ้น ตอนนี้เราก็ได้ประมาณ ห้าสิบเกือบหกสิบก็ถือว่าเราเห็นจุดอ่อน
อื ม
แล้วก็มีการวางแผนต่อในปี หกแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์ เพื่อที่ขยับในเรื่อง สองพันสามสิบ เนี่ยให้ได้เร็วขึ้นเพื่อให้เราเป็นเมือง เอ็ม ซี อาร์ อันนี้ก็ถือว่าเราได้ทางองค์ความรู้จากวิชาการทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หน่วยงานต่างๆ ภาครัฐภาคเอกชน แล้วก็เครือข่ายประชาชน ในการเตรียมความพร้อมในทุกๆด้าน เพื่อที่จะขับเคลื่อนให้เราเป็นเมือง resilient คือเมืองยืดหยุ่นก็คือว่ารู้รับปรับตัวแล้วก็ฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว ในการป้องกันไม่ให้เกิดภัยพิบัติ
อืม
แล้วประชาชนก็ให้ความร่วมมือนะครับในเรื่องของการเตรียมความพร้อมค่อนข้างดีมาก ล่าสุดนี้เราเมืองมหาสารคามได้ส่งเข้าประกวดเมืองเมืองแห่งสิ่งแวดล้อม ตอนนี้เราก็ได้คัดเลือกชิงระดับประเทศนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวที่เราเตรียมความพร้อมแล้วก็ปรับ
อืม
แล้วก็เรื่องของการสร้างเมืองให้เป็นเมืองแห่งสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน
อ
ตอนนี้ก็ถือืว่ารอรุ้นว่าเราจะได้ลำดับที่เท่าไหร่นะครับ
ม อืม
ก่อนหน้านี้จะได้ที่สามที่สองปีนี้ก็ชิงที่หนึ่งนะครับ ก็คาดว่าโค้รงการ
โอ
เอ็ม ซี อาร์ ตัวนี้จะขับเคลื่อนสร้างการเปลี่ยนแปลงให้มีความเป็นเมืองยืดหยุ่นได้ในอนาคตนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ทางเทศบาลได้ทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัย แล้วก็องค์กรภาคเอกชน แล้วก็เครือข่ายส่วนของภาครัฐค่อนข้างที่จะใกล้ชิดในการทำงานครับ
อืม ค่ะโอ้ถือว่าเป็นการทำงานที่ เรียกได้ว่าลงไปลึกในทุกมิติเลย
ใช่ใช่ครับ
นะคะ คือไม่ใช่แค่ในภาพของนโยบายอย่างเดียวนะคะท่านนายกนะคะคือภาพนโยบายเนี่ยก็จะเป็นภาพกว้างเนาะแต่ว่าการลงไปทำงานร่วมกับชาวชาวบ้านเนี่ยนี่สำคัญมากๆ เพราะว่าเรื่องขององค์ความรู้ก็ส่วนหนึ่งนะคะ เรื่องของเอ่อตัวบริบทของชาวบ้านก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ
ส่วนหนึ่งใช่
ที่เราจะต้องมาบูรณาการร่วมกัน และการที่เราทำให้ชาวบ้านเข้าใจร่วมกันได้แล้วตระหนักได้ถึงความสำคัญตรงนี้นี่ถือว่าเป็นความสำเร็จเหมือนกันนะคะ เรามีตัวอย่างชุมชนต้นแบบด้วยนะคะที่ถือว่า มีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะจากการที่เราได้ลงไปสร้างแผนที่ทุนทางสังคมตรงนี้นะคะ
หลังที่หลังจากที่ได้มีการทำแผนที่นะครับทุนสังคมเพื่อการจัดการบริหารภัยพิบัติแล้วนะครับทางชุมชนตักศิลาหนึ่งของเรานะครับ ก็ได้มีการวางแผนนะครับเพื่อมีการรับมือภัยพิบัติ ภัยพิบัติของชุมชนตักศิลาหนึ่งที่เจอในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือภัยพิบัติเรื่องอุทกภัยนะครับคือเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับในพื้นที่ นะครับที่ ชุมชนเราโดนน้ำท่วมไปนะครับตอนนี้เราก็จะมองเห็นนะครับในลักษณะ ภูมิประเทศนะครับว่า ในชุมชนเรามีส่วนตรงไหนที่สามารถจะจัดตั้งเป็นกองอำนวยการ หรือ ปรับปรุงเพื่อรับมือกับภัยพิบัตินะครับ แล้วได้มีการวางแผนการจัดการนะครับไม่ว่าจะเป็นการประชาสัมพันธ์หรือ เสียงตามสายนะครับหรือว่าเพื่อให้ทางผู้บริหารเทศบาลนะครับ แล้วก็หน่วยงานได้ตระหนักถึงว่าชุมชนเราเนี่ย มีความเสี่ยงนะครับ เพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นมาแล้วครับผมจากที่เราได้มีแผนที่ทุนสังคม ด้านการบริหารจัดการภัยพิบัติทำให้เราเข้าใจพื้นที่และสามารถจัดการภัยพิบัติได้อย่างเป็นระบบขอบคุณครับ
ท่านนายกคะพอจะลองยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามีชุมชนไหนบ้างคะที่เขาแบบชัดเจนมากเลยในเรื่องของการที่เรานำแผนที่ทุนทางสังคมลงไปแล้วเขารู้สึกตื่นตัวมากกับเรื่องนี้ค่ะ
ก็ชุมชนที่ในส่วนที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมนะครับก็เป็นชุมชนของตักกศิลาหนึ่งนะครับแล้วก็ศรีสวัสดิ์นะครับ
อืม ค่ะ
กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเป็นอันดับแรกนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เขาได้มีการเรียนรู้นะครับในเรื่องของจุดที่จะพักพิงในเรื่องของ Smart Health ที่ทางสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมได้แสดงพื้นที่จุดแสดงถึงกลุ่มเปราะบางนะครับเช่นผู้ป่วยที่เป็นกลุ่มพิการหรือว่าผู้ป่วยที่ติดเตียงนะครับหรือว่าในหลายจุดที่เราจะสามารถที่จะแยกแยะในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือค่อนข้างชัดในเรื่องของเป้าในเรื่องของการดำเนินการแล้วก็มีภาคเอกชนที่เราจะต้องมีการเชื่อมโยงในเรื่องของการใช้ทรัพยากรของทั้งภาครัฐภาคเอกชนในการขับเคลื่อนเรื่องของการช่วยเหลือเนี่ยในก่อนที่ว่าภัยพิบัติเนี่ยจะมาถึงตัวเราเนี่ยค่อนข้างชัดในเรื่องของการที่จะทำให้ประชาชนในรู้ทราบถึงว่าบริบทในการทำงานของแต่ละภาคส่วนเนี่ยมีอะไรบ้างในการทำงานก็จะเกิดความชัดเจนในเรื่องของการช่วยเหลือค่อนข้างจะเป็นในทิศทางเดียวกันตอนนี้ทุกท่านก็จะรู้แล้วก็รับรู้ในเรื่องของวิชาการในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆนะครับว่าส่วนไหนที่จะต้องทำอะไรบ้างส่วนทางเทศบาลมีหน้าที่ในสนับสนุนในเรื่องใดทุกคนก็จะมีบทบาทและหน้าที่ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นกว่าแต่ก่อนที่
อืม ค่ะ อืม
ก่อนหน้านั้นที่จะเป็นลักษณะค่อนข้างจะมั่วมากเพราะว่าทุกท่านก็อาจจะยังงงว่าจะต้องช่วยยังไงก่อน
<chuckles> ต้องทำยังไงอืม
ใช่เพราะว่าการเตรียมความพร้อมค่อนข้างไม่เป็นระบบมากในในปีหกห้าในช่วงนั้นผมก็เข้ามาดำรงตำแหน่งใหม่ๆก็ค่อนข้างที่จะยังไม่ไม่มีประสบการณ์โดยการที่เราทำงานในลักษณะว่า
ค่ะ
ใครแจ้งมาก่อนแล้วก็เข้าพื้นที่แต่บางทีบางพื้นที่เราไม่สามารถเข้าถึงได้เพราะอุปกรณ์และก็ทรัพยากรในการเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยไม่มีความเพียงพร้อมและไม่มีการกระจายในเรื่องของการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้ให้อย่างเกิดความคุ้มค่าหรือความทั่วถึงบางที่เนี่ย
อืม
เรือสปีดโบ๊ทหรือเรือที่เขาไปช่วยนี่ไปกองกันอยู่ที่เดียวในส่วนบางพื้นที่ยังไม่มีเรือในเรื่องของการไปช่วยก็ไม่มีการกระจายก็ทำให้รู้ว่าปัญหาของเราเนี่ยในส่วนที่การสื่อสารหรือการที่จะให้เขามาช่วยเหลือในด้านต่างๆเนี่ยยังเป็นอุปสรรคแต่ตอนนี้ก็ถือว่าเซตค่อนข้างจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการช่วยเหลือเบื้องต้นและก็เป็นการแจ้งเตือนเบื้องต้นนะครับส่วนเรื่องของเหตุในเรื่องของการท่วมเนี่ยเราก็ต้องเป็นภาคของบูรณาการของจังหวัด
อืม ค่ะ ค่ะ
เป็นการภาพใหญ่แต่ถ้าเกิดเรารู้รับปรับตัวได้ดีผลกระทบหรือความเสียหายก็จะน้อยลงค่อนข้างเยอะนี่คือสิ่งที่ได้รับการเรียนรู้มาในเรื่องของการประเมินเบื้องต้นนะครับ
อืม ค่ะรู้รับปรับตัวฟื้นตัวให้เร็วนะคะนี่ก็จะเป็นแนวทางที่เราจะต้องดำเนินการกันต่อไปนะคะ
ครับใช่
อาจารย์ทายุกรคะแล้วเรามองว่าแนวทางในอนาคตค่ะถือว่าอันนี้มันน่าจะเป็นเหมือนเป็นเฟสแรกของเราเนาะ
ใช่ต้อง
ค่ะแต่ว่าต่อไปค่ะอาจารย์เรามองว่าเฟสสองเฟสสามหรือเฟสต่อต่อไปเราเราจะดำเนินการต่ออย่างไรดีคะ
ครับก็คงทงต้องบอกแบบนี้ครับเรื่องของภัยภัยอันตรายเนี่ยในเรื่องของภัยพิบัติณตอนนี้เองเนี่ยจากผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนาะ
ค่ะ
มันก็ เอ่อมันคงไม่ใช่มิติในเรื่องของแค่น้ำท่วมอย่างเดียวเนาะมันมีอีกหลายเรื่องเลยในเรื่องของช่วงนี้น่าจะเป็นเรื่องของฝุ่นละอองขนาดเล็กนะครับ
อืม ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็มีเรื่องของวาตภัยที่เราเจอบ่อยแล้วก็ร่วมของคลื่นความร้อนรังสีความร้อนที่ที่เริ่มรุนแรงมากยิ่งขึ้นซึ่งแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้คนที่จะเข้าใจได้ดีที่สุดก็คือคนในพื้นที่ที่ที่ต้องเข้าใจแล้วก็ในส่วนของสถาบันการศึกษาเองอย่างเช่นของเราก็คือมหาลัยมหาสารคามเราก็มีเขาเรียกว่า
อืม
ขีดจำกัดในการที่จะดูแลทั้งหมดในพื้นที่ซึ่งภัยพิบัติไม่ได้เกิดแค่เฉพาะมหาสารคามครับมันเกิดได้อีกหลายๆพื้นที่เลยในทั้งโอ้ทั้งประเทศเลย
ค่ะ หลายพื้นที่อืมใช่ค่ะ
ซึ่ง สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้เกิดขึ้นก็คือเรื่องของกลไกสถาบันการศึกษาเป็นพี่เลี้ยงในเรื่องของการสร้างเมือง
อืม
resilient ต่อภัยพิบัติ
ค่ะ
เพราะว่าแต่ละสถาบันการศึกษาเองเนี่ยก็จะมีองค์ความรู้หรือการบริการวิชาการหรือความคุ้นเคยกับพื้นที่
ค่ะ
ในการที่จะช่วยเหลือภาคท้องถิ่นเนาะซึ่งในส่วนนี้อาจจะมาเชื่อมกับเครือข่ายของทางเราเนี่ยเอาถอดบทเรียนจากของสารคามเข้าไปลองบูรณาการปรับดูว่าตรงไหนที่จะไปไปไปใช้แล้วสอดรับกับบริบทตรงนั้นเพื่อให้มันเกิด ชุมชนที่มีความเข้มแข็งแล้วก็สามารถลดความเสียหายเนาะที่จะเกิดขึ้นจากเรื่องของภัยพิบัติได้
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะขับเคลื่อนต่อ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของแผนที่ทุนท้องถิ่นเองต้องบอกว่าวันนี้เราพยายามให้แผนที่ทุนทุนทุนสังคมนะครับ สื่อสารเรื่องของบทบาทหน้าที่ของแต่ละคนให้เข้าใจ
อืม
อย่างเช่น เทศบาลมีหน้าที่อะไรในส่วนของ การจัดการภัยพิบัติ ชุมชนต้องมีหน้าที่อะไรที่ตัวเองต้องตัวเองก็ต้องรู้จักทรัพยากรในพื้นที่ตัวเองเนาะว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง ผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย อันนี้ต้องรู้ใช่ไหมครับจากนั้นต้องต่ออีกก็คือในเรื่องของจะใช้มันอย่างไร ให้มันเป็นเครื่องมือที่จะใช้ในการบริหารจัดการภัยพิบัติหรือภัยอันตรายต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อืม
และไม่ใช่ทำเพื่อใครด้วยนะครับ ทำเพื่อตนเองทำเพื่อครอบครัว
อืม ค่ะ
เลยเลยใช้คำง่าย ๆว่า เราสร้างแผนที่ทุนท้องถิ่นเนี่ยคือ ทางเลือกเพื่อสร้างทางรอดครับ
อืม เป็นการสร้างทางเลือกเพื่อทางรอดนะคะ ให้กับครอบครัวให้กับชุมชนนะคะเพราะว่าเมื่อเกิดภัยพิบัติอย่างที่อาจารย์บอกค่ะ
ชุมชนของเรา
คือมันจะไม่ใช่แค่เรื่องของน้ำท่วมอย่างเดียว
ใช่ มันอีกเยอะเลย
เดี๋ยวต่อไปในอนาคตไม่รู้จะมีอะไรมาบ้างนะคะเพราะทุกวันนี้เราเริ่มเห็นแล้วนะคะว่าภัยพิบัติเนี่ยมาหลายรูปแบบมากเลย
ใช่
แล้วจากที่ไม่เคยจะรุนแรงก็รุนแรงยิ่งกว่าเดิมนะคะ
รุนแรงมากใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนี่จะเป็นอีกหนึ่งในทางเลือกที่จะเป็นทางรอดให้กับพวกเราด้วยนะคะ
ใช่
แล้วทางเทศบาลเมืองมหาสารคามนะคะท่านนายกคะเรามีขั้นตอนต่อไปในการที่จะดำเนินการอย่างไรคะ
ก็จริงๆเราก็พยายามขับเคลื่อน เอ็ม ซี อาร์ สองพันสามสิบ นะครับก็เป็นเป้าเราอยู่แล้วว่าเราพยายามจะยกระดับให้ดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
เราก็ได้มีกองทุนของ งานป้องกันสาธารณภัยของทางเทศบาลก็ถือว่าได้งบประมาณจากสตสในเรื่องของการขับเคลื่อนให้เกิดความชัดนะครับในส่วนของกระบวนการแล้วก็บรรจุเข้าไปในแผนปี
ค่ะ
หกแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์ ในเรื่องการที่เราจะขยับและก็เรื่องของการประเมินตนเองให้มีความพร้อมมากยิ่งขึ้นอยู่แล้วตรงนี้ก็ถือว่าต้องขอบคุณทางอาจารย์มากๆนะครับที่ได้มาทำฐานข้อมูลเบื้องต้นที่จะเป็นการนำร่องในเรื่องของแผนภูมิ ในเรื่องของภัยพิบัติต่างๆตอนนี้เรามีทั้งวาตภัยอัคคีภัยนะครับแล้วก็เรื่องของน้ำท่วมนะครับแล้วก็มี
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เราจะตอนนี้มีการทำครบในพื้นที่นะครับก็น่าจะเป็นการเอานำข้อมูลมาวิเคราะห์แล้วก็สังเคราะห์ในเรื่องของสาเหตุแล้วก็เป็นเหตุที่ในการแก้ไขปัญหาตั้งแต่เบื้องต้นได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าถ้าเราไม่มีฐานข้อมูลที่ชัดเจนการดำเนินการหรือว่าการขับเคลื่อนเมืองเนี่ยเป็นไปได้ยากนะครับก็ถ้าว่าเราไม่มีเราก็ไปแบบไม่มีทิศทางแต่วันนี้ได้ทางสถาบัน
อืม ค่ะ ค่ะ
ทางมหาวิทยาลัยมาช่วยนะครับแล้วก็องค์กรภาครัฐต่างๆที่มีข้อมูลเอามาผสมผสานแล้วก็รวมกันแล้วก็มีข้อมูลที่ชัดในเรื่องของการดำเนินการก็คาดว่า ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเราพยายามที่จะ อัพ เรื่องของ skill เรานะครับในเรื่องของการยกระดับให้เป็นเมือง Resilient ใน สองพันสามสิบ ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามให้ได้คะแนนที่มีสูงขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปีนะครับเพื่อที่จะลดรับปรับตัวแล้วก็ให้ชาวบ้านได้รับภัยพิบัติผลกระทบจากภัยพิบัติน้อยลงให้มากกว่าเดิมนะครับถ้าเกิดภัยพิบัติในครั้งหน้าครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห นี่ก็จะเป็นแนวทางในการดำเนินต่อไปนะคะ แล้วก็ อาจารย์คะเห็นบอกว่าจะมีการจัดประชุมวิชาการระดับชาติด้วยใช่ไหมคะเป็นกิจกรรมอะไรคะอาจารย์เดี๋ยวเรียนเชิญอาจารย์ประชาสัมพันธ์หน่อยค่ะ
ใช่ ครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับก็เป็นการจัดประชุมวิชาการระดับชาตินะครับวิทยาวิวิทยาศาสตร์วิจัยครั้งที่สิบหกนะครับของคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับในหัวข้อรวมพลังวิทยาศาสตร์ในยุค ภูมิอากาศสุดขั้วนะครับซึ่ง
อืม
ซึ่ง ในในปีนี้นะพิเศษกว่าทุกๆปีนะครับก็คือมีการบูรณาการในมิติของพลังท้องถิ่นเข้าไปก็คือ
ค่ะ อืม
จัดกลุ่มนำเสนอให้ภาคของตัวแทนของภาคท้องถิ่นเนี่ยครับคือผู้ หน่วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยได้เข้ามาร่วมแลกเปลี่ยน เรียนรู้ในเวทีเสวนาออนไลน์นะครับแต่ว่าจะต้องส่งในเรื่องของบทคัดย่อเนาะ
อืม
อืม
บทคัดย่อเพื่อเล่าเรื่องราวว่าในในท้องถิ่นเองเนี่ยมีการใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอย่างไรในการสร้างเมือง resilient ของตนเองเพื่อ
อื ม ค่ะ
เพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนระหว่างพื้นที่ด้วยนะครับเราเรียกว่า city to city learning ก็คือ
อืม
ระหว่างพื้นที่เรียนรู้ร่วมกันว่าพื้นที่นี้มีอะไรดีเอาอันเนี้ยไปปรับใช้
ค่ะ
อ่าเป็นเป็นเวทีแรกๆเลยนะครับแล้วก็มีหัวข้ออะไรบ้างนะครับมีทั้งหมดห้าหัวข้อที่อยากจะ ให้ร่วมแลกเปลี่ยนนะครับหนึ่งการประยุกต์ใช้ข้อมูลวิทยาศาสตร์เพื่อการแจ้งเตือนเหมือนที่ท่านนายกบอกนะครับว่าการแจ้งเตือนนี้สำคัญมากๆเพราะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเชื่อเชื่อข้อมูลนะเพราะข้อมูลอาจจะเยอะมากเราก็เลย
อืม ค่ะ
เลยอยากรู้ว่า ตัวนวัตกรรมในแต่ละอบตแต่ละท้องถิ่นเนี่ยมีการใช้รูปแบบไหนในการที่ทำให้ชุมชนเนี่ยมีความ มั่นใจในเรื่องของข้อมูลนะครับรวมถึงในเรื่องนวัตกรรมชุมชนเพราะว่านวัตกรรมชุมชนเองอาจจะมีนวัตกรรมวิทยาศาสตร์ของตัวเองก็ได้นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของการบูรณาการภูมิปัญญาท้องถิ่น
อืม
การสื่อสารวิทยาศาสตร์ทำยังไงแล้วก็อีกสุดท้ายสุดก็เป็นเรื่องของเครือข่ายความร่วมมือซึ่งสำคัญมากๆเลยเพราะบางพื้นที่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ศักยภาพของตัวเองอ่ะอาจจะยังไม่ได้เยอะมากต้องต้องใช้ศักยภาพของเครือข่ายช่วยไปเสริมนะฮะอย่างเช่นหลายๆพื้นที่เลย
อืม ค่ะ
แก้ปัญเอ่อบางทีมันเกินขอบเขตอย่างเช่นเครื่องมือเครื่องไม้ที่เป็นช่วยเหลือเนาะอาจจะไม่ได้มีในพื้นที่เราจะต้องใช้จากของเครือข่ายเข้ามาเสริมเนี่ยเราก็อยากเห็นว่า
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ชุมชนหรืออบทเนี่ยมีการบริหารจัดการอย่างไรนะครับมาร่วมแลกเปลี่ยนแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็ได้มีโอกาสได้เชื่อมองค์ความรู้ด้านของวิชาการด้วยเนาะแล้วเราอาจจะได้มีโครงการร่วมกันก็ได้ครับกับกับกับภาคท้องถิ่นตรงนั้นแต่อาจจะขอทุนร่วมกัน
ค่ะ อืม
ครับผม
ค่ะการประชุมครั้งนี้จะจัดขึ้นช่วงวันที่เท่าไหร่นะคะอาจารย์
อ่า ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ
อืมหกสิบแปด ค่ะซึ่งก็จะได้เป็นโอกาสนะคะที่ทุกท้องถิ่นนะคะจะได้มาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะคะแล้วก็เป็นการสร้างเครือข่ายไปในตัวด้วยนะคะเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันมานะคะว่าเท่าที่เราเห็นตรงนี้คือแม้ว่าองค์ความรู้จะมีงานวิจัยจะมีความพร้อมแต่ละภาคส่วนอาจจะมีแต่ถ้าขาดความร่วมมือซึ่งกันและกัน
ใช่ ใช่ใช่ อืม
อืม
ขาดความร่วมแรงร่วมใจกันและมีเป้าหมายหนึ่งเดียวร่วมกันเนี่ย ความเข้มแข็งนี้จะไม่เกิดขึ้นเลย
ใช่ครับ
และที่เราเห็นตรงนี้นะคะก็คือเราได้เห็นแล้วนะคะว่าแผนที่ทุนทางสังคมนะคะในเรื่องของการรับมือภัยพิบัตินะคะสำคัญมากจริงๆ เพราะเนี่ยค่ะจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะที่เราจะนำไปสู่ทางรอดนะคะและต่อไปก็จะเป็นการสร้างเมืองให้เข้มแข็งและยั่งยืนด้วยนะคะ
ใช่
เหมือนอย่างที่ท่านนายกได้บอกเหมือนกันนะคะว่าก็อยากจะตั้งเป้านะคะให้มหาสารคามนะคะได้เป็นเมืองแห่งสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็จะได้ในส่วนของ เอ็ม ซี อาร์ สองพันสามสิบ ให้ดียิ่งขึ้นต่อไปในทุกๆปีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเฟสต่อๆไปนะคะของอาจารย์ทายุกรนะคะก็คงจะต้องเดินหน้าต่อนะคะ
ใช่ครับต้อง
เพราะว่าเครื่องมือนี้เราคงไม่อยากเก็บไว้ใช้ที่สารคามที่เดียวแน่นอน
ใช่ใช่ใช่ครับ
เราก็อยากจะให้ทั่วประเทศได้ใช้กลไกนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะคะโอ้โหดีมากๆเลยค่ะ และเนี่ยแหละค่ะก็จะเป็นอีกหนึ่งกลไกนะคะที่จะช่วยช่วยสร้างความเปลี่ยนแปลงนะคะให้กับบ้านเราให้ดียิ่งขึ้นโดยเฉพาะเรื่องการรับมือภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะรายการเปลี่ยนโฉมประเทศไทยหมดเวลาลงแล้วค่ะหนูดีพร้อมแขกรับเชิญทั้งสองท่านต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ